สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางเลขไหลวันนี้นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ เลขไหลวันนี้นะครับก็มาดูเลยนะครับเด่นสี่กับสองนะครับ สี่กับสอง คาดว่าน่าจะมารัฐบาลไทยไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ ก็มี สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หกนะครับ ถ้าเป็นชุดสามตัวก็จะเป็นสอง สี่ ห้า สอง สี่ หก สอง ห้า หกแล้วก็สี่ ห้า หก ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ แนวทางบางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดนะครับไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ นอกจากแนวทางเลขไหลแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสูตรตัวเดียวบนล่างมาแถมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เอามาดู สูตรตัวเดียวบนล่างนะครับวิธีการคำนวณ หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ เอามาดูงวดแรกนะครับคำนวณได้เลขเก้านะครับ เลขเก้าตัวนี้นะครับ ก็มาใน หลักสิบล่างนะครับนี่เข้าในหลักสิบล่าง มาล่างงวดถัดมานี่ได้เลขหก ออกหก หก สอง สาม เจ็ด หก มาหลักร้อยและหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมาได้เลขหก ตัวเดิมนะครับผลรางวัลออกหก หก ห้า ห้า เก้าเข้าหลักร้อยและหลักสิบเหมือนเดิมนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสองนะครับ แล้วผลรางวัลออกเก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์เข้าที่หน่วยบนนะครับ งวดถัดมาได้เลขสองตัวเดิมนะครับ แล้วผลรางวัลออกศูนย์ สี่ สี่ สาม สองเข้าหลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสาม ผลรางวัลออกสอง สอง หนึ่ง สาม แปดเข้าสิบล่าง งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับ ออกแปด สี่ สาม หก หนึ่งนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขสอง ออกแปด หก สาม สอง หนึ่ง เข้าสิบล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้า ออกสอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งเข้าหน่วยบน แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ ออกเจ็ด เจ็ด เก้า สอง สาม เจ็ดมาหลักร้อยและหลักสิบนะครับ สถิติย้อนหลังนะก็เข้าดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดนะครับ เอาคราวนี้มาดูตัวเลขงวดใหม่ในวันนี้นะครับว่าตัวเดียวบนล่างที่นำมาฝากจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับใช้หลักหมื่น เลขศูนย์บวกหลักหน่วยบนสองครั้งเก้า เก้า สิบแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง และบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวกหกคงที่นะครับ ศูนย์บวกสิบแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้านะบวกสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็นสามสาม สามสิบสามบวกหก สามสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ดังนั้นงวดนี้ เลขเก้า ท่านผู้ชมว่า จะมีไหมเลขเก้านี่นะครับไม่บนก็ล่างนะครับ ไม่แต่ไม่รู้จะมาหลักไหนนะครับทั้งบนทั้งล่างนี่มาได้ทุกหลักนะครับ เป็นสูตรใหม่ตัวเดียวบนล่างที่นำมาฝากดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งเลขไหลวันนี้ตัวเลขมันก็ ไม่ได้สวยนะครับอาจจะ ไม่ได้ตรงใจหลายๆท่านนะครับ แต่มันก็ไม่แน่เนาะนะครับเลข ที่ไม่สวยมันก็อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับ ชุดสรุปนะครับ ถ้า ถ้าเลขเก้าตัวนี้มานะครับ ก็จะมีในชุด สองตัวบน มีเก้าสองนะครับ เก้าสาม ถ้าเก้ามานะครับหรือถ้าลงล่างก็ไม่แน่เหมือนกันไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งสาม ก็จะอยู่ในหน่วยบนตัวเดียวนะครับ หน่วยบนตัวเดียวที่ได้เลขสาม วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับซื้อตัวไหนไว้ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ วิ่งบนง่ายๆเนี่ยมันน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับสองกับสาม ซึ่งสองมันก็มาตรงกับเลขไหลนะครับแต่ไม่รู้จะใช่เลขที่ออกหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นสามก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตอนที่มันยังไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่มีใครเลือกถูกนะครับมันอาจจะออกสองหรือสามหรืออาจจะไม่มาเลยก็เป็นไปได้เช่นกันดังนั้น เย็นนี้นะครับถึงจะรู้คำตอบว่าสลากมันจะออกตัวไหนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมซื้อสลากไว้ก็ขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ